สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ตะเว็นกะตกต่ำค่ำค่อยย้อยลำลงดินแล้ว 6 โมงครึ่งครับ ที่เกษตรพึ่งตนเอง บาดนี้แม่นหยังล่ะวะติ <laughs> มาหลากอยากใหญ่ <laughs> บักเขือเนาะ บักเขืออันลี่ขาว ลี่ม่วง บักเขือเปราะ บักแข้ง นี่ปลูกไว้ ใส่สายน้ำหยด แห้งแล้งหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้อง จนต้นไม้ยืนต้นที่อันซื้อมาปลูกก็ตาย ตายแข็งแง่งเลย อันใส่สายน้ำหยดอยู่เด้ แต่ว่ากะความร้อนนะครับ 40 กว่าองศาอยู่อันเกษตรพึ่งตนเองอยู่อันอำเภอหนองหานบ้านผักตบแหม ตายเลยครับ บ่ได้ดู บ่แม่นว่าบ่ได้ดูแลเด้ ดูแลครับ ใส่สายน้ำหยดนี่ มึงดู นี่ ตายเลย อันนี้น่าจะเป็นลิ้นจี่นะครับ ตายแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติโหด <laughs> สู้กับธรรมชาติบ่ไหว บาดนี้ อันนี้ก็หมากลำไยนี่ ลำไย เบิ่งดู แดดเผาใบแห้งครับ แต่บาดนี้ฝนมาสองมื้อ วานมื้อก่อนนี่ แตกยอดใหม่ ข้างล่างก็สายน้ำหยดครับนี่ ปล่อยน้ำให้ทุกมื้อ แต่บาดนี้ข้างเทิงมันฮ้อน แดดอีหลีกระดอกกระเดี้ย ปะล่ำปะเหลือ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ซุมหมู่นี้ก็หญ้าหวาย หญ้าซำมะปีนั่นล่ะ เกิดขึ้นแซมมันต้นบักเขือ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน เหลือกินก็ขายมันนี่ล่ะ เหลือขายก็แจก ก็สิมีอัน อิหยังล่ะ มันแก้ว มันญี่ปุ่น มันเทศนะครับ จักสิเทศกันโศกหรือสิเทศอีกันอิหยังก็บ่ฮู้ นี่ มีอยู่สามคู่ พอเหยาะแพะแยะขึ้นมาปลูกได้อันอาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะ นั่น บาดนี้ก็ยังมีอัน อันนี้ก็เป็นบักถั่วดิน ถั่วลิสง ให้น้ำหยดคือกัน แต่ว่าหญ้าก็หลายหลาย เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> จักอิหยังกระดอกกระเดี้ย พุ้น บักถั่วดิน เว้าสู่ฟังซั่นดอกหว่า บ่ว่าง คันสิว่างก็เซาเอาซื่อๆ ประมาณนี้ล่ะ แปลงนี้ก็รื้ออัน บักพริก บักเขือ ครับ รื้อแล้วก็เลยไถ ไถได้ส่ำนี้ล่ะ มาลงห้วยขวาง หญ้าหวายมันหลาย กกยางน้อยก็ปลูกเสริม ปลูกเสริมฝั่งซ้ายฝั่งขวา ส่วนพะยูงก็ปลูกก่อนหน้านี้แล้ว ประมาณพะยูงก็ 8 ปีนี่ล่ะ กกยางก็ปลูกเสริมเรื่อยๆ เพื่อให้มันเป็นอันอุโมงค์ทางเดินนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นไม้ยางนา ฝั่งขวานี่ก็เป็นพะยูง หว่างเว็นนี่เอารถลงมาไถ ก่อนหน้านี้สิเป็นแปลงบักพริก แปลงบักพริก ใส่สายน้ำหยดครับ มันอายุเฒ่าแล้วก็เลยโละ ก่อนสิโละก็ปลูกบักพริกเพิ่ม อันนี้ก็สายน้ำหยดคือกัน บักพริก หลากหลายสายพันธุ์ ปลูกอยู่ปลูกกิน ประมาณนั้นล่ะ ก็ยังมีอันถั่วดินถั่วลิสง นี่แปลงหนึ่ง จักถั่วดินถั่วลิสงอยู่ไสบุ <laughs> มีแต่หญ้าเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอา แต่ไคแน่มันเป็นดินทราย หลกง่ายถอนง่าย ดึงพรวดพรวด เตะสะสะ ดินทรายไงทวนๆ เลย มันนี่น่ะ หญ้าหลาย เนี่ย อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่ง ประมาณนั้นล่ะ เว้าสู่ฟังซั่นดอกว่า ไม้พะยูงกะ โอ้ ใหญ่งามหน้างามตาไปเรื่อยๆ ได้เซาฮ่มแล้วดิ ปีนี้ พุ้นน่ะ ใส่ลายอยู่ พี่น้องเอ้ย 100 กว่าต้น เว้าสู่ฟัง ว่าสิมาเอาอันรถมอเตอร์ไซค์พ่วงขึ้นไปเก็บ ก่อนหน้านั้นอันรถไถอันหน้าเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับ น้ำมันมันเบิด ก็เลยเอาน้ำมันมาเติม เอารถไถขึ้นไปแล้วก็เลยสิลงมาเอามอเตอร์ไซค์พ่วงว่าซั่นเถาะ <laughs> อยู่สองคนสามคน พ่อแม่ลูก อีกจักหน้อยลูกก็สิเปิดเทอมแล้ว อันนี้คือเตรียมแปลงครับ ไถพรวน เว้าสู่ฟัง ไปตามเรื่องตามลายของคนนอนนาประมาณนั้นล่ะ <laughs> เบิ่งดูปีนี้ โอ้ย ไม้พะยูงพี่น้องเอ้ย แตกลายเป็นลายไม้แล้วเด้อนี่ มันต้นน้อยๆ เด้อนี่ กำบ่หุ้มแล้ว ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานละ ก็ของบ่ได้อยู่ใส่ได้สอยนำเขาดอก นั่น เบิ่งดูไม้พะยูง 100 กว่าต้นครับ เป็นแถว เป็นถนนลงทั้งล่าง กกยางกะกำลังใหญ่ นี่ครับ กกยาง เป็นแถว อันนี้ปลูก 30 กว่าต้นเด้อ กกยาง 30 กว่าต้น 33 แต่ว่าตายไปเกือบสิ 10 ต้นแล้วล่ะ มันเป็นอีหยังบุ ปลวกเจาะหื้อใดบุ นี่ก็เว้าสู่ฟัง เอา เว้าไปหลายมันไล่ขยายคือพี่อ้ายห่มผ้าหน้าสาว จักว่าหนาวหื้อฮ้อนละหยาบยู้หยาบยาง เบิ่งต้นพะยูงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งดู เอ็นอดอีเกิ่งเด้อ อุ้ย แหงคอ จักเมตรบุนี่ เบิ่งดู จักเมตรบุนี่ ลิกิ่งมันเรื่อยๆ ครับ ประมาณ 6 เมตร หรือ 8 เมตรได้ประมาณนั้นล่ะ เอา ตามนั้นละ ขอบคุณ ขอบคุณทุกผู้ทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟัง ฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็ฟัง ย้อนว่าเปิดฟังแล้ว <laughs> ขอบคุณครับผม